เบิ้งเจมาเนี่ยเบิ้งเนี่ยขี่รถใหญ่ผู้ได้มานี่ <laughs> มาแต่บ้านใด โอ้มาแต่บ้านกกตาโอ้เพิ่นก็มาไกลมาทักทายผู้สาวหน่อยก่อน สบายดี มาแต่บ้านใดนี่นะ โอ้แล้วผู้สาวอายแล้ว เพิ่นไงทุกคนก็คือหลักๆอาหารเพิ่นแถวนี้ก็ส่วนหลักก็คือสิมี ปลาหอย ปกติของแต่ละร้าน สวัสดีสวัสดีทุกคนก็คือมื้อนี้เราจะพาทุกคนไป ลิ้น สุยนะทุกคนเราจะพาทุกคนไปสุยตอนนี้เราก็กำลัง สิไปทางอันนั้น กำลังสีเข่าทางสุยเพราะว่าทางสุยมันสิแบบ อยู่ระหว่าง แยกออกจากทางเลขเก้าเนาะแยกออกทางเลขเก้าประมาณ หลายลักเติบเลยตอนนี้เรากำลังสิไปกับ ทีมงานเราไปทุกคน ไปพร้อมกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอด สุยแล้วอ่างน้ำสุยทางนั้นจะเป็น ไฮนาเพื่อกำลังเห็ดนาแซงอยู่ ตอนนี้ ทีมงานเราไปผุดแล้ว เฮาสิย่างไปนำหลัง นี่บรรยากาศ แต่ที่สำคัญก็คือเนาะ เราเห็นผาใหญ่เป็นจุด ที่เรานะตอนนี้ ก็คือเป็นอ่างน้ำสุยเมืองจำพอนนะทุกคนจะบ่ไกลจากบ้านเราปานใด ตอนนี้ทีมงานเรากำลังไปฮอดพุ่นแล้ว ย่างไปพุ่นเลย นี่ผาใหญ่ วิวมันก็โคตรงามเลย นี่ มานี่เห็นผู้สาวถ่ายรูปพร้อม ว่าเฮาสิลองมาทักทายผู้สาว นี่ สบายดี ผู้สาวก็มาคือกันได้พี่น้องเอ้ย มามาแต่บ้านใด โอ้มาแต่บ้านกกตาโอ้เพิ่นก็มาไกล คือวิวโคตรงามเลยทุกคน จะมีดอนทางนะ ไปไปนี่ นี่เฮาสิมาให้เบิ่ง ทีมงานเฮาก่อน ทีมงานเฮา
ทีมงานกับบกว่าสบายดีกล้อง
งานก็เฮ็ดมีต่างเนาะ
<laughs>
มาก็
สบายดี
นี่ทีมงานเฮามาสามคนสี่คน
ดีได้
สบายดี สบายดีสบายได้มาเที่ยวสุ
มาพร้อมแดดฮ้อนๆนี่ได้ครับก็ได้
มาตอนนี้เราไม่จะขาด
น้ำบ่ล้นเนาะ บ่มีน้ำนี่ ปกติคันมีน้ำมันสิอันนั้นนี่ ถ้ามันสิเป็นครัว มาฮอดแล้วอ่างน้ำสุยภาคหน้าก็สิเป็น ร้านอาหารคือกับภาคเบื้องนี้เนาะทุกคน นี่ อ้าวค่ะ สิไปขึ้นอันนะบ่นี่นะ พอมากะคักกันเลยสัน
โอ้โหย
<laughs>
แดดเมื่อคืนเรียกว่าตะกร้าอย่าขึ้นถ่ายรูปขึ้นบ่กะ
ว่า
มันแดด
ลองเบิ่งดู
ขึ้นก็ขึ้นไป
แดด
ไม่ลองไม่รู้นะเว้ย
โปรโมทเบิ่งดูแขวงสะหวันนะเขต
ป่าทุกคนตอนนี้เฮา สิพาทุกคนมาขึ้นอัน เข้าให้ขึ้นบ่เลย เขาจะคืออัดเอาไว้
คืน
เฮาสิเกิมาเบิ่งขึ้นอันนี้บ่อนมุมสูงๆให้มันเห็น
เอาขึ้นนี่นะ ให้ขึ้น
บ่ติ
ไม่ขึ้นบอกว่าแดดสิขึ้น ขึ้น
แล้วก็
เราบอกบอกกล้าเสี่ยงอย่ามาลบ
โอ้อะไรทำนี่เป็นลม
นี่คือยังบ่แล้วนี่เนาะหั่นน่ะ
แม่นเลย
แล้วเขาก็ขึ้นนะเด้
เบิ่งในตีนมันเบิ่งเออ
เขาจนเก็บดอกไผ่มือหมักมีหมัก
เด้ตีนมันก็ขึ้นมาแบบนี้นี่เด้เห็นไหม มันเหลื่อมมันแดดปะปะ
มันมันเสี่ยงโพดบ่กล้าขึ้นบ่รู้ว่าเขาเจ้าให้ขึ้นบ่นี่ ไผรู้ว่าเพิ่นให้ขึ้นบ่คอมเมนต์มาเด้อ
นี่เขาบอก เขาก็ไปสู่
ไปบอกจะกินตอนนะฮะ
มาตั้งที่
แดด
ปตอนนี้เราจอดรถผิดบ่อน เราสิได้ขี่รถกลับไปพู้น อ่ะ พอดีได้บรรยากาศเรามาเก็บบรรยากาศเลย ย่างลงไปซื่อๆเก็บเงินบ่นี่ เงาทันเฮ็ดหยังก็ย่างซื่อๆนะ นี่ทุกคนเรากำลังสิออกมานี่ เห็นผู้สาวน้อยมาทักทายผู้สาวน้อยก่อน สบายดี มาแต่บ้านใดนี่นะ เอาแล้วผู้สาวอายแล้วไปก่อนสวัสดี <laughs> ไปกันเด้อ ท่านทุกคนก็คือเราออกมาตั้งแต่พุ่น เพราะว่า ตอนแรกเราไปจอดรถอยู่พุ่นไปถ่าย ไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งแล้วเราก็จึง สิกลับไปเราให้ ทีมงานเราขับรถไปก่อน เพราะว่า เราอยากเก็บบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ย่างไป ถือว่ากับกับบ่ไกลไปได้นะคันเทียบใส่แรงๆก็คือ มันสิได้ฟีลกว่านี้มันสิได้วิวกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ประมาณอยู่ สามโมงแล้วนี่ หรือว่าสองโมงนี่แหละ เฮาคักแต่บรรยากาศข้างทางพี่น้อง เบื้องนี้เพิ่นจะเฮ็ดนาแซง ให้ดูเพิ่นมาลิ้น คักอะไรทุกคน นี่ คือแบบ เฮาคันแบบตอนแลงๆอันใบอันแบบเพิ่นแฮ่งสิมาลิ้นหลายนะ คักทางเบื้องนั้น คือโคตรโอเคอยู่ใด เฮาก็มาครั้งที่สองในชีวิตตัวนี้ เฮามาเทื่อที่สองหลังจากที่เฮามาแต่โดนๆแหละ แต่วิวมันยังก็งามเลยทุกคน สำหรับไผที่มา สะหวันนะเขตก็คือ ต้องได้มาเลาะ สุยแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ ระหว่างสองภาคมันก็จะมีร้านอาหาร สองภาคนี้จะเป็นร้านอาหารภาคนั้นก็เป็นร้านอาหารแหละ ภาคนั้นก็เป็นร้านอาหารจะมีผาสูงๆเลยแหละ จะย่างไป กับบ่ไกลปานใด ตอนนี้ทีมงานทำไปก่อนเลย นะ ผู้สาว ให้ว่าห้องหยอกผู้สาวเลย หาทุกคนเขาก็ย่างเมื่อยเติบ เพราะว่า เขาย่างผิดทางอยู่ตอนนี้ ก็คือว่าแดดแต่ว่าเขาอดเอา ก็คือไกลเติบทุกคนแต่ว่าบ่เป็นหยังเพื่อท่านผู้ชมเราต้องมา น่า คือเพื่อเบื้องน่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดนาแซงอยู่ ฝนน่ะฝนหากะสิตกหากะเซาตกมาเราคิดว่า มันจึงเปื้อนแบบนี้ ทางเข้าก็เปื้อน เดี๋ยวให้รถเพิ่นไปก่อน นี่ เพิ่นก็ กำลังมาหลายอยู่ โอ้แดดแห้งเลยทุกคนตอนนี้ นี่ บรรยากาศ อาหารเพิ่น ปิ้งปลา หมักบัวเบิ่ง สบายดี เบิ่งนะทุกคนก็คือหลักๆอาหารเพิ่นแถวนี้ก็ส่วนหลักก็คือสิมี ปลาหอย ปกติของแต่ละร้าน งามนี่ สังเกตแต่ละร้านคือเรามาก็คือจะมีหอย ก็คือเพิ่นอาจจะมีเมนูต้มหอย สบายดีแม่ นี่นะทุกคน ต้มหอยซุยเพิ่นว่า
หอยทะเลสุยอันนี้ฮะ
<laughs> หอยทะเล ทะเลสะหวันนะเขตเนาะ โดย ไปทุกคน ว่าเรา เราเห็นแล้วว่ารถ ทีมงานเราจอดรถแถวนี้แหละ <sighs> ตอนนี้เรา หาทีมงานก่อน บ่ว่าเพิ่นจอดรถอยู่ไส เออได้เห็นแล้ว อ้อหมากหุ่ง หมากหุ่งงามมาเลย นี่ บ่ว่าคลิปนี้สิลงได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเสียงเพลงแทรกมานำ จุดหนาดแล้ว ก็คือเย็น บรรยากาศดี ฮะขายหมักบัว
เฮ้ยน่ะ
มาเท่าไรล่ะ
มันหา
มันห้าพัน
เบื้องขอเลือกก่อนตัวนี้มีเลือก
เพิ่งทุกคนน้องเพิ่นมาขายหมักบัว
นี่ครับตัวนี้
จะอยู่บ้านใดลอย ฮะ
แต่ฟังบ่เข้าใจ
ฟังบ่เข้าใจ
ว้าว มีอะไรแน่เว้ยนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เออทั้งใหญ่ทั้งยาว
บ้านเฮาไปปลูกเปลี่ยนได้นี่ จากหญ้าเป็นอันนะ
ถ่ายรูปให้ได้นี่นะ
ทุกคนตอนนี้เฮากะออกมาแล้ว
เอาทงไปเมียนก็ได้เขาก็อยากขนมได้
ตะเวนสิตกดินเลย ห่านที่เฮามาทุกคนไผกายมากายเนาะก็มาแหวได้อ่างน้ำสุย เมือง จำพรแขวงสะหวันนะเขตก็คือเป็นบ่อนลิ้นบ่อนเที่ยวของ ชาวแขวงสะหวันนะเขตอีกสถานที่หนึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว สิบหกโมง อืมต้นนี้ก็เป็น ห้านเดียวกันบ่เนาะอันนี้ ห้านเดียวกันบ่นี่ครับ
คนละเจ้า
เอามาตอนน้ำหนูคุณเนาะ
อันนั้นแจ้งบ่หรือได้
แจ้งอยู่ฮะ ข้อห้ามเพิ่นก็คือ ห้ามหาปลาทุกชนิด เออเพิ่นบ่ให้หาปลาเนาะ สงวนเฉย ทางหลังสิเป็นขัว งามแฮงอะลิ ภาคนั้น เฮาก็สิได้กลับแล้วบัดนี้ ปะ คลิปนี้เฮาก็สิจบเพียงเท่านี้ ใครที่อยากมาเที่ยว อ่างน้ำสุย แขวงสะหวันนะเขต
เมื่อได้บัดนี้
ขนมมันเนี่ยมีแต่ช็อกโกแลตมีแต่หวาน
ให้เขาเจ้ากินไหม
ข้าว ก็อ่ะ
อ้าวลืมเสือกูกินนม เมื่อได้เอาครับ
ฮะติง ย่างไปคือสิขึ้นรถอันนี้บัดแลผัดกายไปเด้
แล้ววิ <laughs> คือคือแต่
ย่างไปคือสิขึ้นรถไอ้ผัดกายไปขี่รถจักร
แพงคือ
เบิ่งเจ้มาเนี่ยเบิ่งเนี่ยขี่รถใหญ่ผู้ได้มานี่
บ่ได้เป็นของเรา
<laughs>
เอาเป็นท่านที่ก่อน
กับบ้าน
ก็เห็นคือเขาลง ติ๊กต็อก เนี่ยโอ้ no โอ้ no ไปมาพันโลด
แวบเพิ่นมาเพิ่นรถจักรเออ มาหอบนี้รถจักรมาหอบหน้า
อย่าง
นี่ทุกคนบรรยากาศก็คืองามเลย โคตรดีเลยเอาล่ะ อี พี นี้เราก็จบเท่านี้
กลางคืนกับมีอยู่ปีใหม่ก็มาลิ่น
ไปบัดนี้